สองช่อง บ่ทันได้ส่งงานพี่ยูเลย สองช่อง บ่ทันได้ส่งจักช่องนะพี่น้องเอ้ย ช่องป้าดวงสองกับ Duangduean49 ยังบ่ทันได้ส่งงานพี่ยูเลย สิครบ 2 ปีแล้ว โอ้ นอนดึก ตื่นเช้าแล้วก็อยากนอนอีก หาวอยู่แงบๆ อยู่พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณทั้ง 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ทั้ง 9 ล้านดวงใจ 9 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายใจ ขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. โอ้ 11 ล้านดวงใจแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ลมบนมาซอยข่อยแล้ว ลมบนมาซอยแล้ว นางฟ้าเทวดามาซอยแล้ว ข่อยได้ลมบนแล้วพี่น้อง ได้เอาไปให้อัน FC เบิ่งก่อน อยู่ชุมชนก่อน ส่งไปชุมชนให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ลมบนมาซอยข่อยแล้ว ลมบนมาซอยแล้ว ข่อยสิได้ส่งงานพี่ยูแบบนี้นะ ส่งงานพี่ยูกับบัดนี้ละเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณลมบนเด้อ 13 ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง 10 ล้านดวงใจ 13 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ มื้อคืนนี่รีดผ้าบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มันเมื่อยแฮง รีดผ้าบ่แล้ว ผ้าหลาย เพิ่นมาซักหลายโพด เพิ่นมาจากนอก เพิ่นเอาผ้ามาให้ซักหลาย รีดจั่งใดก็บ่แล้ว ก็เลยพักเจ้าของไว้ซะก่อน เมื่อยแฮง หัวแต่มารีดต่ออีกนี่ล่ะ ตอนเช้า หวัดดีค่ะ 13 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 13 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ขอบคุณ มาแล้ว มาแล้ว ลมบนมาซอยข่อยแล้ว ขอบคุณเทวดานางฟ้า ใกล้ปีใหม่แล้ว ผู้ข้าสิได้อันส่งงานพี่ยูเนี่ย ส่งงานพี่ยูใกล้ปีใหม่แล้ว